วันนี้ก็ได้เห็นแม่หนูลิสนะคะ วิ่งกลางฝนพรำๆแบบนี้ค่ะ บินเดี่ยวไปลอนดอนเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะอยู่กับ Apinews ค่ะ มาอัปเดตอะไรกันต่อนะคะ ต้องบอกวันนี้แปลงร่างไวชุบชับมากนะคะ แล้วก็ยังไงลูกมันตื่นนอนไม่ไหวใช่ไหมเพราะว่าเหนื่อยจริง ๆนะคะ งานหนักตอนนี้น้องงานล้นมือมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนคุณพ่อบาบินก็ตั้งใจจะจัดงานให้น้องมีเวลาอยู่ที่เกาหลีได้มาร่วมงานนะคะ เพราะว่าเนี่ยพอดูสิเสร็จปุ๊บนะตื่นได้นอนตื่นหนึ่งเท่านั้นนะโอ้ไม่รู้ได้ทันได้หลับสบายหรือเปล่านะต้องเดินทางอีกแล้วนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ คุ้มค่าการรอคอยจริงๆพอลุคเจ้าหญิงเวอร์วังเมื่อวานยังคงโอ้โหอยู่ในใจหลายคน move on ไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะพามาดูค่ะ การแต่งตัวสไตล์เบาๆ ตามภาษาราชนิกูลของน้องลิซ่าเมื่อวานนี้นะคะ ก็สร้อยค่ะที่เห็นนะคะเป็น Bulgari ค่ะ Mediterranean นะ Eden Serpenti นะคะสร้อยเนี่ยก็ราคาไม่แรงนะ จะเป็นแบบทรงระย้าแบบนั้นนะคะ ราคาเขาเรียกว่าสมค่ะ สมอะไรคะ สมศักดิ์ศรีควีนนะคะ5,500,000 บาทค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก Lily's Home ด้วยนะคะ ที่รวบรวมมูลค่าอัญมณีของน้องมาให้ดูกันนะคะ ซึ่งแอดบอกก่อนว่าตัวนี้ตัวท็อปนะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่คุณพ่อภูมิใจนำเสนอมาก เพราะจริงๆแล้วที่ทุกคนเห็นค่ะ จะเป็นทองด้วยนะคะ ที่เป็นสีทองทองคือจะเป็นทองค่ะ แล้วก็ประดับเพชรอีกนะคะ ที่สำคัญคือมีหินมาลาไคต์ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นอัญมณีเป็นหินที่เลอค่ามาก ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งเลย เขาบอกว่าในอดีตเนี่ยใครที่เดินเรือนะคะหรือว่าสัญจรใช้ชีวิตอยู่กับทางน้ำเนี่ยจะต้องพกเลย เพราะเขาบอกว่ามันปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายใส่และปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งไม่รู้ป้องกันแอนตี้หรือเปล่า แอดว่าขอให้ใช่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอาไปบูชาเทพธิดาวีนัสค่ะ เขาบอกว่าจะขอให้พบรักแท้ได้ด้วยนะคะ โอ้โห ใส่แล้วน้องออร่าแรงจริงๆนะทุกคน ซึ่งมันแพงจัดเลยเพราะอย่างที่บอกค่ะ มีเพชรกับทองผสมอยู่ด้วยนะ เรียกว่าของเลอค่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเซตนี้จริงๆนะคะ เป็น Mediterranean Eden Serpenti เนี่ยนะคะ ซึ่งเท่าที่แอดไปศึกษามาเขาบอกว่า อันเนี้ยเป็นอะไรที่ Bulgari เขาปรับให้มันเข้ากับสาวๆยุคใหม่มาก เพราะทุกคนจำได้ไหมจริงๆเนี่ย Bulgari เอกลักษณ์เขาคืองูนะคะทุกคน เป็นงูในตำนานคือสง่างามมาก แต่เขาบอกว่าบางทีสาวๆบางคนก็กลัวงูเหมือนกัน รุ่นนี้คอลเลกชันนี้เขาเลยปรับใหม่ค่ะ ให้สามารถถอดแยกส่วนได้ ก็คือบางชิ้นอันเนี่ยเขาอาจจะมีแบบตรงหัวมาเป็นแบบงูด้วย ก็อาจจะถอดเก็บไว้ได้ ถ้าใครกลัวหรือไม่ชอบ แต่บางคนถ้าชอบโอ๊ยเก๋ ฉันชอบความแบบ แซีซาดความแบบซ่าเจ้าป่า แอดนี่ก็ไปกันไกลแล้วเนาะ <laughs> ก็อาจจะใส่แบบที่มีแบบงูแบบนั้นนะคะ ก็เลยแบบนี่เป็นแบบความคิดสร้างสรรค์ของ Bulgari ซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่มายาวนานมาก แต่เขาก็ไม่หยุดที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาให้เข้ากับบรรดารสนิยมนะคะ แล้วก็คงความคลาสสิกไว้ให้กับสาวๆในทุกยุคทุก gen เลยนะคะ มาดูอีก 2 ชิ้นหลักๆนะคะ ที่น้องใช้โบกมือไปมาหาเรานะ ช่วงที่ถ่ายรูปนะคะ ก็คือกำไลข้อมือแล้วก็อะไรอีกชิ้นนึงจ๊ะต่างหูเข้าชุดนั่นเองนะคะทุกคน ก็ราคาไม่แรงอีกแล้วค่ะ ต่างหู2.9 ล้านโอ้โห เอาอะไรไปซื้อก่อนนะ และยังไม่พอค่ะกำไลข้อมือ มันต้องเฉิดฉายเพื่อนต้องรู้สื่อต้องเห็น ก็เนี่ยค่ะ 4 ล้านกว่าบาท แค่เครื่องประดับ 3 ชิ้นก็คือเฉียด 13 ล้านบาทค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ยังไม่รวมชุดนะ แล้วก็รองเท้าแบรนด์หรูมากเมื่อวานแอดเห็นอยู่เนาะ แต่ยังไม่ได้ทำให้ทุกคนดูกันเลยก็คือสวยมากนะ เป็นส้นแบบสูงหนาแบบนี้ซึ่งน้องเดินแล้วสง่าจริงๆ ก็อันนี้คือรวมแค่เครื่องประดับของคุณพ่อเขาละกันนะคะเนาะ มูลค่าสูงมาก ให้ลูกสาวใส่ออกมาเดินเล่นค่ะทุกคน น่ารักจริงๆ แล้วคุณพ่อเองก็เขียนคอนเทนต์นะ <laughs> เขียนคอนเทนต์คือลงที่ไหน ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะ น่ารักมากค่ะ งานอวยงานให้รายละเอียดก็คือแบบคุณพ่อทำเองหมดแล้วเป็นทั้ง PR เป็นทั้งช่างภาพนะ จะเห็นว่าตอนดึงน้องลิสเข้า backdrop นะ ทักทายนะ จัดหันชี้กล้อง คุณพ่อนี่คือ PR ชัดๆเลยนะทุกคน คือเก่งมากจริงๆนะคะ คือแกแล้วแบบแกเป็นคนที่แบบทันสมัยมากแล้วแบบ คือชาญฉลาดอะในการเล่นกับสื่อในการเล่นกับใจบลิงนะคะ ว่าแบบเอ้ยท่าทีเล็กน้อยแบบนี้มันเรื่องเล็กๆ แต่พอคุณพ่อซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงมาทำคู่กับน้องลิสที่เป็น GBA อายุน้อยมันแบบโอ้โห มันเห็นถึงความใส่ใจแล้วก็การเข้ากันได้ของคนทุกยุคจริงๆ โดยมีแบรนด์อัญมณีสุดหรูเนี่ยเป็นตัวเชื่อมนะคะ คุณพ่อเขานี่ฉลาด number one เลยนะ แอดบอกเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าคุณพ่อเขาพรั่งพรูถึง GBA นะ คนเล็กคนน้อยมักเน่ทองคำของเขายังไงบ้างนะคะ เขาก็แฮชแท็กน้องลิสเรียบร้อยเลย แล้วก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยสง่างามอย่างที่สุดเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าฉันมีความสุขมากๆเลย ที่ลิซ่าเนี่ยได้มาสอนฉันนะจ๊ะแฮชแท็กทำหัวใจเล็กทำหัวใจใหญ่ จริงๆคุณพ่อพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคนแอดแปลให้ฟังเนาะ <laughs> แล้วก็บอกว่าระหว่างที่ทำท่ากันอยู่นี้นะคะ เวทีข้างหน้าเนี่ยก็ลายล้อมไปด้วยช่างภาพตากล้องกว่า 80 ชีวิตค่ะ ที่แบบกระตือรือร้นอยากเก็บภาพนะ ก็ทำให้ได้เห็นถึงพลังแล้วก็สไตล์ของน้องลิสค่ะ ที่ไม่มีใครเทียบกับเธอได้จริงๆนะคะ และนี่ก็เลยทำให้เป็นการเปิดนิทรรศการครั้งสำคัญ อย่างเป็นทางการเพื่อเฉลิมฉลองสัญลักษณ์แห่งความหรูหราที่ก็ไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะ รวมไปถึงในงานเนี่ยก็ยังมีศิลปะร่วมสมัยของ 5 ศิลปินหญิงชาวเกาหลีด้วยนะคะ โอ้โห พลังหญิงอย่างแท้จริง ซึ่งทั้งหมดได้รับแรงบันดาลใจมาจากงูค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์หรูด้วยนะคะ เออ เป็นไงล่ะ ยอยศลูกสาวยิ่งนักนะทุกคน ก็ชื่นชมในสไตล์ของน้องนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อมากที่มาเล่าว่า อ๋อ เบื้องหน้าคือช่างภาพเกือบ100 คน โอ้โห แตกตื่นมาก อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ น้องลิสก็เตรียมบินไปคอนเนาะก็ที่อังกฤษน่าจะตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ยังไงรอดูบรรยากาศกันแล้วเดี๋ยวมีไลฟ์มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวแอดมาทำลงแล้วก็บอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เสื้อ Pink Venom นะที่เป็นวินเทจล่าสุด แอดส่งของล็อตล่าสุดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทยอยไปแจ้ง tracking นะคะทุกคนใจเย็นนิดหนึ่งนะ อ่ะ วันนี้แอดไปก่อนนะคะ Good night ค่ะ